สวีดัสสวัสดี หลังจากกินข้าวเที่ยงมาแล้ว รู้สึกมันขาดอะไรไปบางอย่าง เออ แต่ได้ยินว่า น้องเมย์เขาเปิดร้านกาแฟใหม่ เดี๋ยวจะลองไปชิมซะหน่อย เออ แต่ไม่ขับรถไปดีกว่าเนาะ เพราะแดดร้อนเหลือเกิน ตอนเที่ยง ป่ะ เดี๋ยวไปชิมกัน แต่ก่อนอื่นอย่าลืม กดเหมือนเดิม ติดตามผมด้วย และกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ป่ะ ไปกัน กาแฟน้องเมย์ เดี๋ยวนี้เราเอาน้อง หมูแดงไปครับ ข้าเจ้าเป็นสาวเจียงใหม่ อ้าว ถึงแล้ว ร้านน้องเมย์ ไปไปไปจอดรถก่อน มาถึงละ ไปดูแม่ค้าดีกว่า นี่ดูบรรยากาศ มีอะไรขายบ้างครับแนะนำหน่อย
เอาอะไรคะ มีเป็นกาแฟโบราณจ้าแล้วก็มีมีค่ะ
กาแฟโบราณกาแฟปั่นมีไหม คาปูชิโน่
ไม่มีมีเป็นโบราณ มีเนสกาแฟกับกาแฟโบราณโอเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยพี่
งั้นเอากาแฟโบราณ
ได้
ปั่นหนึ่งแก้ว
ได้ค่ะ
แล้วก็ไม่ปั่นหนึ่ง ผลไม้ก็มี มีกล้วยด้วยนะครับ สดๆจากไร่ สามสิบห้าบาท หวีละตามตามขนาดไซส์ครับ สามสิบบาทก็มี สดจากสวน น้ำผลไม้ก็มีนะครับ
ช่วงนี้แม่ค้าอ้วน
เพิ่มไปไหนเพิ่มเพิ่มเพิ่มไปไหน
ไปบ้าน
บ้าน
วันนี้ว่างตกปลาจ้ะ
แก้วเท่าไหร่ครับแม่ค้า
สามสิบสามห้าจ้า
ครับผม คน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 กันเอง สักยี่สิบได้ไหมครับ
ได้จ้ะ
<laughs>
คนกันเองห้าสิบคนกันเองก็ห้าสิบจ้ะ
ไม่
ตลอนทำคลิป
หายากแล้วเนี่ยกระป๋องแบบนี้นะ สวยดีนะ กล่องนี้มันมีขายทั่วไปหรือว่าไงอ่ะ
ทั่วไปแต่ว่าหายากหน่อย
ก็ว่าเนาะทรงทรงแบบนี้คลาสสิก น้ำบ๊วยก็มี มีลูกค้าเข้ามาแล้วครับ ร่มรื่นครับ บรรยากาศโดยรวม ได้แล้วครับ นี่หน้าตา น้ำตาลพี่จะขึ้นไหมเนี่ย
ไม่ เพราะว่าอร่อย
<laughs> โอเคครับ เท่าไหร่ครับ
หกสิบห้าจ้า
ไม่ต้องทอนครับ
ไม่ต้องทอนจริงปะ
<laughs>
กันหกไงแก้แบบเนี้ย
ชื่อร้านอะไรนะ
ชาเมค่ะ
ชาเม ไป ได้แล้ว กลับบ้านกัน แรง เอาละ ถึงบ้านละ ได้เวลาชิมดูสิ ชา น้องเม เจาะเลยนะ อืม อร่อย
Oh, come on.
โห หวานชื่นใจครับ ราคาย่อมเยาวนะ อุดหนุนกันได้ อยู่ตรงซอโอ อำเภอพบพระ กินตอนนี้ดีดยันชาติหน้า <laughs> อร่อยอร่อยครับ กาแฟโบราณ ราคาสบายกระเป๋า อย่าลืมไปอุดหนุนกันนะครับ พิกัดอยู่ตรงซอโอข้างทางเลย น่าจะอยู่ตรงหน้าบ้านนายกยิ้มใช่ น่าจะใช่ครับ พิกัดอยู่ตรงนั้นร้านค้าครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย